สงสัยไหมครับว่าเครื่องจักสานหน้าตาแปลกๆชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไร เครื่องจักสานชนิดนี้เขาเรียกว่าตาแหลวเจ็ดชั้นครับ วันนี้ครูออฟจะพาทุกคนไปชมวิธีการสานตาแหลวเจ็ดชั้น มีขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยาก เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนในการสานครับ เราก็จะเริ่มที่เส้นตอกสองเส้นแบบนี้นะครับ วางเส้นตอก เป็นกากบาทแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ นำเส้นตอกเส้นที่สามครับ สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อมมาเส้นฝั่งซ้ายมือนะครับ ต่อไปครับ เส้นที่สี่ สอดเข้าตรงนี้นะครับ เส้นที่ห้าครับ ได้ห้าเส้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ เส้นสุดท้าย เส้นที่หก แบบนี้ครับ จะเห็นว่าตรงนี้ยังไม่ขัดกันนะครับ เราก็จะไขว้เส้นตอกเส้นนี้ ลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นที่เราจับอยู่ขึ้นด้านบนครับ จากนั้นครับจัดตาให้สม่ำเสมอกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้หนึ่งชั้นเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มสานชั้นที่สองครับ วิธีการสานชั้นที่สองนะครับ เราก็จะนำเส้นตอกสอดเข้าไปเส้นนี้นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นนำเส้นตอกมาอีกหนึ่งเส้นครับ แล้วสอดลงไปด้านล่างแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ไขว้ลงไปด้านล่างแบบนี้ครับ เส้นนี้สอดด้านล่างครับ แล้วก็ไขว้ลงไปครับ ทำแบบนี้จนครบทั้งหกเส้นนะครับ ตรงนี้ก็ ไขว้ลงไปแบบนี้นะครับ เส้นนี้ไขว้ลงไปด้านล่างครับ เส้นนี้ เสร็จแล้วก็ไขว้ลงไปครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ จนครบทั้งหมดเจ็ดเส้นนะครับ เจ็ดเส้นก็คือจะมีเจ็ดชั้นนะครับ เขาจะเรียกว่าตาแหลวเจ็ดชั้น เส้นตอกตรงนี้จะมีฝั่งละเจ็ดเส้นนะครับ โดยที่เราก็จะทำไปทีละเส้นในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะไขว้ตอกไปทีละเส้นละเส้นนะครับ มันก็จะเป็น ทีละชั้นนะครับ มันก็จะเป็นตาแหลวที่ซ้อนกันอยู่จำนวนเจ็ดชั้นนะครับ จะเห็นว่าชั้นของเขาจะซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับ เราก็สานไปเรื่อยๆครับจนครบจำนวนเจ็ดชั้นครับ โอเคครับ เมื่อเราสานครบทั้งเจ็ดชั้นแล้วนะครับ เส้นสุดท้ายครับ เราก็จะขัดกันไว้แบบนี้นะครับ ตาแหลวของเราก็ครบทั้งเจ็ดชั้นแล้วนะครับ ดูความหนาของเขานะครับ อันนี้คือจะมีเจ็ดชั้นนะครับ ทั้งหมดก็จะซ้อนกันทีละชั้นละชั้นแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะนำเส้นตอกนะครับ มามัดตาแหลว โดยการมัดแบบนี้นะครับ วางเส้นตอกไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พันรอบครับ พันรอบ พันขึ้นมาด้านด้านบนแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็โยงมา แบบนี้ครับ ดูทันไหมครับ มัดเรื่อยๆนะครับ แบบนี้จนรอบนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ พันรอบ เส้นตอกที่เหลือนะครับ ก็สอดเก็บครับ สอดด้านล่าง เก็บแบบนี้ครับ หรือจะโยงมาที่นี่ต่อก็ได้ครับ โยงมาอีกฝั่งหนึ่งต่อ ดูแล้วจะได้แน่นนะครับ ที่เหลือก็คือตัดออกครับ โอเคครับ จากนั้นครับ ในส่วนนี้เราก็จะตัดออกครับ ตัดเป็นแนวตรงนะครับ แบบนี้เลยครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตาแหลวเจ็ดชั้นแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ